สวัสดีจ้า นี่มาลาบเนื้อค่ะทุกคน นี่เป็น เนื้ออันฟักเนาะจ้ะกับตับ ตับหมูอะค่ะ ตับนั้นไม่มีเนาะจะมาลาบกินไม่ได้ลาบนานแล้วนี่ ผสมกันสักหน่อยก่อน น้าจังจะใส่ มะนาวสักหน่อยนะจ๊ะนะแต่พอบอกใส่มะนาวสักหน่อยมันสีแซ่บว่ามันก้อยส้มหรอกค่ะ แต่ว่าที่ใส่อัน นั่นอยู่ค่ะ อันเอียงกับบีให้มันอันนี้ค่ะ อันขมๆนะคะ แต่ว่าต้องใส่มะนาวเนไปนิดนึงพอบอก สูตรพ่อจ้ะ นี่จ้ะเห็นไหม ไปจากนั้นก็น้ำปลาค่ะ กันนะ สามปลาเสร็จแล้วก็พริกนะคะทุกคน ง่ายๆค่ะ พริกขั่ว เผ็ดนะคะพริก นั่นก็ข้าวคั่วจ้ะ พอเองก็สิหอมๆนะ โอเค หอมแล้วค่ะ จ้า ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ มากเผ็ดก็ใส่เผ็ดจ้ะ มีวัตถุแค่นี้ก็ทำตามแค่นี้นะ ชิมดูสิคะ น้องจังจะใส่เกลือสักหน่อยเนาะ ใส่เกลือไปจักหน่อยนึงนะคะ มันจะเค็มไป เกลือไอโอดีน นี่นะชุบ เอา <laughs> เกลือค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็จะใส่หอมฮะ จ้ะ หอมซอยหัวหอม เอ้า โหบักนาวเต็นจ้ะ หัวหอมซอยหอมซอยผักกันนี่ใส่น้ำกันค่ะ ข้าวทองน้อยหนึ่งค่ะดูผักกาดตองดิ มันใบน้อยก็เลยใส่น้ำกันค่ะ มีผักอะไรก็ใส่นะ โอ้โห น่ากินมากจ้ะ หอมก็เต็ม จ้ะลาบเนื้อแซ่บๆทำเองแซ่บเองค่ะ เครื่องในบะหมี่ก็ใส่ตามนี้นะคะเนาะ นี่จ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ